องจะเดินต่อไป
สวัสดีครับพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยกับผมพัฒน์จึงการกุลวันนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเราคุยกันเรื่องของปัญหาวิกฤตภัยแล้งกันมาหลายครั้งแล้วนี่อีกไม่ถึงเดือน2เดือนนะครับจะถึงช่วงหน้าร้อนมีนาคมเมษายนซึ่งน่าจะเป็นจุดที่ปัญหาภัยแล้งนั้นหนักหนาที่สุดในขณะนี้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะรัฐบาลกระทรวงต่างๆก็พยายามที่จะให้ความรู้ให้ความเข้าใจประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนเกษตรกรถึงความสำคัญของปัญหาภัยแล้งมีการขุดลอกคูคลองเตรียมเครื่องส่งน้ำต่างๆมากมายแต่ในขณะเดียวกันก็มีการเตรียมรับมือถ้าเกิดว่าปัญหาภัยแล้งนั้นจะทำให้เรื่องของรายได้พี่น้องเกษตรกรหายไปบ้างจากผลผลิตที่อาจจะได้รับผลกระทบนั่นเป็นที่มาครับของโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งนี้นะครับมีหลายหน่วยงานหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องกันด้วยวันนี้เราจะมาพูดคุยกับ2กระทรวงสำคัญที่มีส่วนสำหรับโครงการนี้นั่นก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงมหาดไทยนะครับเราอยู่กับแขกรับเชิญ2ท่านท่านแรกคุณชวลิตชูขจรปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงคุณไมตรีอินทุสุดรองปลัดกระทรวงมหาดไทยสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตเรียนถามท่านปลัดชวลิตก่อนแล้วกันนะครับเรื่องของสถานการณ์ ภัยแล้งต่างๆจนเป็นที่มาของโครงการนี้เนี่ย ความเป็นมาแล้วก็รายละเอียดโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับเพื่อรับมือกับปัญหาภัยแล้งของพี่น้องเกษตรกรครับ
ครับก็จริงๆแล้วก็สืบเนื่องจากสถานการณ์น้ำที่คงเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าน้ำต้นทุนที่จะมีใช้ในฤดูแล้งนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าในทุกปีที่ผ่านมาถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาก็ประมาณ
ครับ
7% ตรงนี้เนี่ยที่ผ่านมาทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ขอความร่วมมือโดยประกาศแจ้งงดขอความร่วมมืองดการทำนาปรังไปในระดับหนึ่งแล้วโดยเฉพาะเรื่องของลุ่มน้ำเจ้าพระยากับลุ่มแม่กลองนะครับ
ครับ
ทีนี้อย่างไรก็ดีเนี่ยในเรื่องของวิกฤตภัยแล้งเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีเรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนโดยเฉพาะเรื่องของรายได้ของพี่น้องเกษตรกร
ซึ่งคงหายไปบ้าง
ซึ่งคงหายไปบ้างนะครับโดยเฉพาะถ้าไปบอกว่าในช่วงแล้งนี้ให้งดทำการเกษตรบาง
กระทบบ้างครับ
อาชีพบางอย่างเนี่ยแล้วรายได้จะอยู่ตรงไหนตรงนี้รัฐบาลก็เห็นความสำคัญนะครับคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาเองเห็นชอบให้กระทรวงเกษตรร่วมกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมและองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
ครับ ครับ
ก็เห็นชอบโครงการเรื่องของสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนในฤดูแล้งขึ้นมา ซึ่งโครงการนี้เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ที่แล้งซ้ำซาก
ครับ
แล้วก็ ต้องเป็นเรื่องของตามความต้องการและการบริหารจัดการของชุมชนเอง
ครับ
นะครับเป้า
รายละเอียดของชุมชนที่จะเข้าร่วมโครงการได้นี่ยังไงครับ
ก็มีใน58จังหวัดแล้วก็
ครับ
3,051 ตำบลนะครับซึ่งตรงนี้จะมีการคัดกรองซึ่งในส่วนของกระทรวงเกษตรเองก็ให้กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเป็นคนดูข้อมูลร่วมกับทางกระทรวงมหาดไทยมุ่งเป้าไปที่พื้นที่แล้งซ้ำซาก
ครับ
ซึ่งจะมีก็คงจะเป็นพื้นที่ที่มีการประกาศภัยพิบัติหรือภัยแล้งมาติดต่อต่อเนื่องกัน5ปีนะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นเป้าหมายแรกของการที่จะ เข้าร่วมโครงการซึ่งโครงการเนี่ยก็จะมีการสนับสนุนงบประมาณลงไปตำบลละไม่เกิน1ล้านบาท
ครับ
เพื่อให้ชุมชนเนี่ยเป็นผู้คิด ความต้องการขึ้นมาเองว่าโครงการที่ตัวเองต้องการที่จะทำในช่วงแล้งเนี้ยคือโครงการอะไรที่จะใช้เงินดังกล่าว
แสดงว่าพี่น้องเกษตรกรในชุมชนที่อาจจะมีปัญหาแล้งซ้ำซากเนี่ยต้องเตรียมรับมือละเอ้ยปีนี้สงสัยเจอปัญหาภัยแล้งรายได้อาจจะลดคิดโครงการขึ้นมาเพื่อช่วยแบ่งเบาหารายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งโดยที่จะมีงบประมาณจากภาครัฐสนับสนุนให้ตำบลละ1 ล้านบาทแต่ต้องคิดโครงการเสนอเข้ามาก่อน
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
หลักการเป็นอย่างนั้นครับเพียงแต่ภายใต้หลักการเนี่ย
ครับ
50% ของเงินไม่เกิน1ล้านบาทที่จะลงไปสู่ชุมชนเนี่ยกิจกรรมที่คิดทั้งหลายแหล่เนี่ย 50% ต้องเป็นเรื่องของการจ้างงาน คือต้องการให้เงินเนี่ยไปถึงมือพี่น้องเกษตรกรหรือผู้ที่ประสบความเดือดร้อนเนี่ยเพื่อให้มีเงินไปใช้จ่ายได้ทันที
อืม ครับ
นะครับซึ่งเป้าหมายตรงนี้58จังหวัด 3,000 กว่าตำบลเนี่ยก็น่าจะไม่น้อยกว่า3ล้านคนนะครับ
ครับที่จะสามารถช่วยเหลือ
ก็นำมาสู่ ข้อที่2ที่บอกว่าการบริหารกระบวนการคือเราต้องใช้มีมองมิติ2อันส่วนร่วมกับส่วนรวม
ครับ
ส่วนร่วมคือร่วมภาคีชาวบ้านนะครับที่ศูนย์บริการส่งเสริมเทคโนโลยีประจำตำบลของท่านปลัดเนี่ยก็จะมีอยู่ทุกตำบลก็จะเป็นที่รวมของการคัดสรรการกรองโครงการเป็นลำดับแรกโดยมี
คือการกรองความคิดไอเดียต่างๆที่นั่น
ใช่ครับ ภาคประชาชนเขาให้มีส่วนร่วมโดยมองส่วนรวมเป็นตัวตั้งนะครับ
ครับ ครับ
เขาจะลำดับความสำคัญมาตอนนี้กำลังประชุมปรึกษาหารือกันจะส่งมาที่อำเภอมีท่านนายอำเภอเป็นประธานมีเกษตรตำบลเป็นเลขาเรามีเสน่ห์อันหนึ่งคือมีฝ่ายทหารฝ่ายกระทรวงกลาโหมมาร่วมด้วย
ครับ
เกษตรกลาโหมมหาดไทยร่วมกันพิจารณานะครับแล้วมี ปราชญ์ชาวบ้านอะไรในช่วยกลั่นกรองระดับพื้นที่มาแล้วด้วยนะครับจากนั้นก็ส่งมาจังหวัดท่านผู้ว่าการจังหวัดก็กลั่นกรองโดยเกษตรจังหวัดเป็นเลขาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ส่งโครงการมายังกระทรวงเกษตรอนุมัติเงินส่งไปยังชุมชนนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนที่มหาดไทยก็มีส่วนร่วมในระดับพื้นที่นะครับระดับที่แล้วก็การบริหารกระบวนการ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งหลักๆทีนี้ปลัดพูดถึงจ้างงาน 50% เนี่ย บางแห่งเนี่ยไม่มีแรงงานในชนบท
ทำยังไงถ้าอย่างนั้นครับ
ก็อนุญาตให้ถึง 30% เป็นนะครับยืดหยุ่นโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการระดับอำเภอซึ่งมีฝ่ายทหารเกษตรและก็มหาดไทยเนี่ยร่วมกันกลั่นกรองอีกที
อ๋อยืดหยุ่นได้บ้าง ครับ ครับ แต่แสดงว่าที่พูดมาทั้งหมดทุกท่านกำลังจะบอกว่าไอเดียความคิดทั้งหมดเนี่ยต้องเริ่มต้นมาจากรากหญ้าหรือว่ารากแก้วก็คือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จริงๆที่แล้งซ้ำซากเป็นพี่น้องเกษตรกรและช่วยกันคิดไอเดียคิดแนวทางแก้ปัญหามีหน่วยงานภาครัฐเนี่ยช่วยสนับสนุน support ส่งเรื่องขึ้นมาที่ส่วนกลางแล้วทุกอย่างก็จะอนุมัติงบลงไปอีกทีหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
ครับ ย้อนกลับมาถามท่านปลัดเกษตรครับว่าแล้วเม็ดเงินทั้งหมดเนี่ยน่าจะไปถึงมือพี่น้องเกษตรกรผ่านโครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ยดูแล้วไทม์ไลน์หรือว่าระยะเวลานับจากนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ลักษณะของโครงการเนี่ยคงจะมีเบื้องต้นเป็นเมนูนะครับ4 ประเภทก็คืออย่างเช่นการจัดการแหล่งน้ำในเพื่อการเกษตรของชุมชนอย่างเช่นเรื่องโครงการขุดลอกลำคลองระบบชลประทานในไร่นาหรือเรื่องระบบท่อเรื่องการผลิตทางการเกษตรหรือการแปรรูปการปรับปรุงโครงสร้างขั้นพื้นฐานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอย่างเช่นซ่อมแซมโรงเก็บมูลสัตว์หรือเรื่องการผลิตปุ๋ยชีวภาพหรือการจัดการเพื่อลดการสูญเสียผลผลิตทางการเกษตร
ครับ ครับ
ลักษณะงานเหล่านี้มันจะอยู่ในความบทบาทที่ทางสบกต.หรือศูนย์บริการถ่ายทอดเทคโนโลยีเขาทำอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็มีเกษตรตำบลเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบ ดูแลร่วมกันอยู่ ก็ลงไปทำความเข้าใจล่วงหน้าตั้งแต่ต้นเดือนขณะนี้เนี่ยโครงการต่างๆเริ่มมีการเขียน
อืม
มีการยกร่างขึ้นมาแล้ว
ครับ
พร้อมระดับหนึ่งพร้อมส่วนหนึ่งที่จะเสนอไปที่ทางคณะกรรมการระดับอำเภอที่มีนายอำเภอเป็นประธาน
ครับ
ก็คัดกรองถ้าผ่านคณะกรรมการดังกล่าวเนี่ย ก็เสนอไป ที่จังหวัดเพราะในจังหวัดอาจจะมีหลายอำเภอหลายตำบลดูสักอีกทีหนึ่ง <coughs> แล้วก็ส่งเข้ามาทางกระทรวงเนี่ยจะเร่งส่งไปที่สำนักงบประมาณเพื่อขออนุมัติงบ คิดว่าภายในเดือนกุมภาเนี่ย จะมีโครงการที่สามารถออกไปได้ ไม่น้อยกว่า500 ซึ่งทางกรมส่งเสริมการเกษตรประมาณการมาเบื้องต้นแล้ว
อืม ครับ ครับ
แล้วก็คิดว่าภายในมีนาคาดว่าส่วนใหญ่จะสามารถเห็นชอบลงไปได้
ก็น่าจะทันกับช่วงที่ภัยแล้งน่าจะหนักหนาที่สุดมีนาเมษาพอดี
โครงการนี้มันจะอยู่มีนาเมษาแต่ว่าโครงการนี้ไปถึงประมาณมิถุนา
ครับ
ครับ
แล้วโครงการทั้งหมดที่ท่านพูดมาเป็นตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็เป็นหนึ่งในลักษณะของการสร้างงานให้เกิดในชุมชนด้วยแล้วก็เป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในระยะยาวของชุมชนอย่างเช่นการขุดลอกพื้นที่อุดตันน้ำต่างๆเนี่ยก็เป็นการจ้างแรงงานและในอนาคตก็เป็นผลดีกับระบบเกษตรแบบยั่งยืนในพื้นที่นั้นไปด้วย
มันได้ประโยชน์ทั้งสองทาง
ครับได้ประโยชน์ทั้งสองทางเลยทีเดียวนะครับเวลาเราน่าเสียดายครับมีไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าอยากให้ทั้งสองท่านได้ฝากอะไรในมุมของกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรแล้วก็รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับโครงการนี้เพื่อเป็นความหวังให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ต้องรับมือกับภัยแล้งปีนี้ได้อย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับขออนุญาตเริ่มจากทางท่านรองปลัดมหาดไทย
รัฐบาลมีความมุ่งมั่นปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็งขึ้นครับให้มี
ครับ
งานมีอาชีพและมีรายได้ โดยเฉพาะในช่วงแล้งนี้นะครับ จึงส่งพลังให้ไปกระตุ้นนะครับ แต่พลังเหล่านั้นเนี่ยเราก็ต้องอย่างที่ผมกราบเรียนต้องร่วมคิด ร่วมทำร่วมรับผิดชอบ และร่วมติดตามผลนะครับ กระทรวงมหาดไทยก็จะร่วมติดตามผล แล้วก็ ร่วมบริหารโครงการกับภาคีต่างๆ ในพื้นที่
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะเกิดอยู่สองคำคำแรกคือเกิดความปรองดองสมานฉันท์ในพื้นที่นะครับคำที่สองก็น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นฐานคิดในการทำงานในพื้นที่ครับผมคิดว่าอันนี้มีความสำคัญยิ่งครับ
ครับ ครับ ครับเชิญท่านปลัดครับ
ครับในส่วนของ <coughs> ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองเราก็มี <coughs> การทำโครงการช่วงนี้นะครับเรื่องของการรณรงค์การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าเพื่อถวายปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดินนะครับก็อีกประเด็นหนึ่งคือการเข้าถึงโครงการนี้นะครับก็พี่น้องเกษตรกรหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วรายละเอียดจะไปขอข้อมูลได้ที่ไหนก็ที่สำนักงานเกษตรอำเภอหรือสำนักงานเกษตรจังหวัดทั่วประเทศนะครับหรือที่ศูนย์ถ่ายทอดศูนย์บริการถ่ายทอดเทคโนโลยีประจำตำบลประจำหมู่บ้านเนี่ยก็สามารถที่จะไปขอข้อมูลที่นี่ได้นะครับ
ครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรผ่านปัญหาภัยแล้งปีนี้ไปด้วยกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ที่มาให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับนั่นเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรในการรับมือกับปัญหาภัยแล้งโดยเฉพาะการสร้างรายได้เข้ามาเสริมทดแทนกับสิ่งที่อาจจะขาดหายไปบ้างจากผลผลิตที่จะได้รับผลกระทบจากช่วงภัยแล้งนี้แต่อย่างที่บอกครับว่ารัฐบาลเองให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจกับปัญหาภัยแล้งในปีนี้เป็นอย่างยิ่งก็มีการกระตุ้นเตือนกันมาตั้งแต่ช่วงปลายปีก่อนและต่อเนื่องมาผมเชื่อว่าจากนี้ไปอีกหลายเดือนที่จะมีอีกหลายโครงการออกมาช่วยเหลือสำหรับการรับมือปัญหาภัยแล้งนี้ติดตามกันได้ต่อไปนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยแล้วครับผมและทีมงานทุกคนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ